หืม ใหญ่ขนาดนี้จะกินยังไงเนี่ย
หรือผ้าคลุม ลูกชิ้นไหมจ๊ะลูกชิ้นไหมจ๊ะ รับรองลูกชิ้นร้านนี้อร่อยไม่เหมือนร้านอื่นเลยจ้า ลูกชิ้นไหมจ๊ะ
ลูกชิ้นกินฟรี น่าสนใจอ่ะ เจ๊ปุ้ย ลูกชิ้นตามสั่ง มีลูกชิ้นอะไรบ้างเหรอเจ๊
ก็เหมือนข้าวตามสั่งแหละ อยากกินลูกชิ้นแบบไหนก็สั่งได้เลย
แล้วเมื่อกี้อ่ะฉันได้ยินแว่วๆว่ากินฟรีอ่ะกินฟรีจริงป่ะเจ๊
กินฟรีอ่ะจริง แต่ร้านฉันมีกฎกินไม่หมดปรับ100นะจ๊ะ
ทำไมคุ้นๆน่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่เจ๊คนเดิมสักหน่อย
ว่าไงจ๊ะ สรุปจะกินไหม
กินจ้ะกินจ้ะ
แล้วจะกินลูกชิ้นอะไรล่ะ บอกมาเลย
งั้นฉันขอลูกชิ้นที่เจ๊ว่าเด็ดสุด เอามาไหมใหญ่เลยนะเจ๊ฉันกำลังหิวอ่ะ
ได้สิ ไปนั่งก่อนเดี๋ยวเจ๊เอาไปให้ ลูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม ได้ มาแล้วจ้า
ทำไมใหญ่ขนาดนี้อะเจ๊
ก็ตามที่เธอสั่งไงอะ แต่จ่ายเงินฉันมาก่อนด้วยนะ100
อ้าวยังไม่ได้กินเลยเจ๊รู้ได้ว่าฉันจะกินไม่หมด
จ่ายมาก่อน ไว้เธอกินหมดแล้วค่อยมาเอาคืน
ก็ได้ แค่เนี้ยสบายมากคอยดูนะเจ๊วันนี้ฉันได้กินฟรีแน่ๆ
จ้า กินให้หมดก่อนเถอะจ้า
ใหญ่มากอะลูกชิ้นอะไรเนี่ย
กินหมดยังเนี่ย รอให้มาเอาคืนอยู่นะ เงินน่ะ
เดี๋ยวก็หมดเจ๊ โอ๊ยกินต่อไม่ไหวแล้ว
อ้าวจะรีบไปไหนละเนี่ยไหนบอกว่าจะกินให้หมดไง เอ้ากินอะไรดีจ้าสั่งมาได้เลยจ้า
ขายลูกชิ้นอะไรเนี่ยเจ๊ทำไมกล่องดำเลย
ลูกชิ้นตามสั่งจ้ะบอกมาว่าอยากกินอะไรร้านเจ๊มีให้หมดทุกอย่าง
งั้นหนูเอาลูกชิ้นลักบี้ไม้หนึ่งขายยังไงคะ
ขายเขยอะไรกันล่ะร้านฉันอะให้กินฟรี
โหใจดีจังร้านแบบนี้ก็มีด้วย
แต่
แต่อะไรอะเจ๊
ร้านนี้มีกฎกินไม่หมดปรับ100นะจ๊ะ
อย่างนี้หนูก็ไม่เสียตังค์แน่ๆเพราะยังไงหนูก็กินหมดแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเจ๊จัดลูกชิ้นลักบี้ให้ไปนั่งก่อนไป
โอเคจ้ะ
ได้แล้วจ้าลูกชิ้นลักบี้ที่สั่ง
โห ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยเจ๊
ก็บอกแล้วว่าร้านฉันอะไม่เหมือนใคร
งั้นหนูกินแล้วนะ
อย่าลืมกดนะจ๊ะกินไม่หมดปรับ100
ไม่ต้องห่วงนะเจ๊เดี๋ยวหนูจะกินให้เรียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายมาก่อนดีกว่า100
แต่
เอาหน้ากินหมดแล้วค่อยมาเอาคืน
อ่ะนี่จ้ะ
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
หืมใหญ่ขนาดนี้จะกินยังไงเนี่ย
อร่อยไหมจ๊ะลูกชิ้นลักบี้
ลูกชิ้นลักบี้อะไรของเจ๊เนี่ยทำไมมันแข็งแบบนี้ฟันหนูหักหมดแล้วเนี่ย
เอ้าก็เธอสั่งลักบี้ก็นั่นไงลูกลักบี้ที่เธอสั่ง
ฮะ ลูกลักบี้
ได้เงินฟรีอีกแล้วเรา จะเอาอะไรดีจ๊ะ
ได้ข่าวว่าร้านลูกชิ้นนี้กินฟรีเหรอครับ
ใช่จ้ะแต่มีกฎนะกินไม่หมดปรับ100
อย่างผมอ่ะไม่เคยกินเหลืออยู่แล้วครับ
เดี๋ยวก็รู้แล้วจะเอาลูกชิ้นอะไรดีล่ะ
งั้นผมเอาลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
ลูกชิ้นปลาระเบิด งั้นไปรอตรงนู้นก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ได้แล้วจ้าลูกชิ้นปลาระเบิด
ฮะ เฮ้ย เจ๊ไม่ใช่ปลาแบบนี้
อ้าว แล้วปลาแบบไหนล่ะ
ปอลออาปา
อ๋อ ปลาฟิตอะนะ ก็เธอไม่พูดคำควบกล้ำไง มันต้องพูดว่า ปลา
เฮ้ย
เฮ้ย ลืมเก็บตังค์
เจนะเจ๊ นึกยังไงเอาลูกลักบี้ทั้งลูกมาให้เรากิน
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณก็ไปกินร้านเจ๊ปุ้ยลูกชิ้นตามสั่งมาเหมือนกันอะ
ก็ใช่นะสิ คุณก็กินมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะทำแบบนี้มันเกินไปแล้ว เราไปเอาคืนเจ๊กันเถอะ
ไปค่ะ
วันนี้ได้มาตั้งหลายร้อน กินอะไรดีนะ
เจ๊
เอาตังค์พวกเราคืนมาเลยนะ
คืนอะไร ก็พวกเธอกินไม่หมดเองอะ
โหเจ๊จะไปกินหมดได้ไงอะดูแต่ละอย่างที่เจ๊เอามาให้สิ
ใช่ ดูดิฟันหนูหล่นหมดเลยเนี่ย
ก็เธออะอยากสั่งลูกชิ้นลักบี้เอง ช่วยไม่ได้
แม่ค้า เจ๊ ไม่รอดแน่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย ดูดิ กลายเป็นเจหน้าดำไปแล้ว